จำพ่อน้องหญิงอะ ฮะ มึงหยุด
มึงมาทำอะไรที่นี่ กูถามมึงตอบ มึงอะแทงพ่อน้องหญิงจนเสียชีวิตเลยมึงรู้ไหม ฮะ ไม่ตอบใช่ไหมฮะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยก็ได้กลับมาอยู่ในป่าไผ่เช่นเคยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะออกตามหา คนที่เอามีดเนี่ยแทงพ่อน้องหญิงจนเสียชีวิตนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินเข้ามาในป่าไผ่แล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินหาบริเวณแถวนี้นะครับผมว่านะมันเนี่ยอาจจะ ไปไหนได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมันมาขโมยสมบัติในเมืองนะครับพี่ๆก็ น้องหญิงเนี่ยไม่ได้อยู่กับผมนะผมมาคนเดียวน้องหญิงเนี่ยอยู่ข้างในเมือง นะครับก็ วุ่นวายมากตอนนี้ในเมืองนะครับเพราะว่าพ่อน้องหญิงเนี่ยเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับ ก็โดนแทงตรงแถวหัวใจนะครับพี่ๆนะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาหาคนที่เอามีดแทงพ่อน้องหญิงเนี่ยให้ได้เลยนะครับ นะก็ผม ได้เดินมาตรงนี้ละเดี๋ยวเราจะเดินตามหาดูตรงป่าไผ่เพราะว่าพวกโจรป่าเนี่ยพวกมันเนี่ยชอบแอบแถวบริเวณป่าไผ่นะครับพี่ๆนะฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็น ลำธารเล็กๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผม จะเจอหรือเปล่านะครับถ้าเจอเนี่ยผมจะจับตัวมันให้ได้เลย นะครับผม นะก็โอเคนะครับพี่ๆเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบตามหากันเลยดีกว่าต้องบอกเลยนะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับก็เมื่อเช้าเนี่ยมามืดเลยนะนึกว่าฝนเนี่ยจะตกนะครับแต่ว่าฝนไม่ตกนะครับก็โอเคทุกคนก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคทุกคนไป นี่นะครับทุกคนครับก็บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นป่าไผ่นะ ผมเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้นะครับว่า ผมเนี่ยจะเจอ ไอคนที่ ทำลายพ่อน้องหญิงหรือเปล่า นะครับ ก็ผมเดินเรื่อยๆนะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยที่ผมเจอต่อหน้าต่อตาเลยนะ มันวิ่งลงมาบริเวณทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทางนี้เนี่ยมันไปโผล่ที่ไหนนะ ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็เป็น ไผ่น้ำนะครับ เดี๋ยวผม จะเดิน เรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าทางนี้มันไปโผล่ที่ไหนนะครับพี่ๆ ป่าที่นี่เงียบมาก เราเนี่ยจะได้ยินเสียง จักจั่นร้อง นะครับ ถ้าตรงนี้ผมหาไม่เจอนะพี่ๆ ผม เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นเหมือนเป็นพุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนของมันนะครับผมเนี่ยต้องเดินตามหานะ แต่ว่าผมบอกเลยมันเนี่ยหนีไปไหนได้ไม่ไกลแน่นอน มันอาจจะต้องอยู่บริเวณแถวนี้แน่นอนนะครับพี่ แต่แค่เราไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ นะ เฮ้ยทุกคน ผมเจออะไรบางอย่างอยู่นู้น คล้ายๆกับพวกเพลิงหินเลย เดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นไปดูนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อ๋อมันเป็นร่องหินนะ นึกว่าเป็นเพลิงหินถ้าเป็นเพลิงหินเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเจอ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะ เฮ้ย ตกใจเลยกิ้งก่า โห ต้นอะไรอะพี่พี่ หนามเพียบเลย นะครับดูดิ โหหนามนี่คือแบบ แหลมมากเลยนะครับ นี่ แหลมมากทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ แต่ว่าหนามเนี่ยแหลม แหลมมากๆเลยนะครับ ผมก็ไม่กล้าไปไกลมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราหลงได้ นะครับผม ถ้าผมเจอนะผมจะเข้าไปจับล็อกมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินตามหาเรื่อยๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่หลบซ่อนของมันน่ะอยู่ที่ไหนนะ แต่ว่าเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับป่าช่วงนี้เนี่ย ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาเจอกับขวดสปอนเซอร์นะทุกคน นี่ มันมีขวดสปอนเซอร์นะ ก็แสดงว่า บริเวณแถวนี้ต้องมีคนเนี่ยมาแน่นอน นะครับ เพราะว่าเราเจอขวดขวดสปอนเซอร์ ถ้าตรงนี้ผมหาไม่เจอเดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ขึ้นไป ซุ่มดูทางเข้าในเมืองลับแลนะครับพี่ๆนะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าอากาศร้อนมาก ร้อนกว่าที่คิดอีกนะครับ ก็คือแบบ หน้าผมนี่คือแบบโอ้โหแบบร้อนมาก นะ เดี๋ยวเราก็จะเดิน หาบริเวณแถวนี้ดูนะครับพี่ๆยังไงเนี่ยเจอไม่เจอก็ค่อยว่ากันนะครับ นะไป โอ้ อากาศร้อนมากนะครับ นะ คือแบบ ร้อนจริงทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะเจอ มันหรือเปล่านะครับ ข้างหลังเนี่ยผมเดินหา แล้วนะก็ไม่เจอวี่แววที่จะเจอมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลอง ขึ้นไปซุ่มดูในประตูเมืองลับแลนะครับพี่ๆว่าจะเจอหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นทางขึ้นไปที่จะเข้าไปในเมืองนะครับพี่ๆ นะครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ อากาศนี่คือแบบร้อนจริง นะครับ ตัวนี้เสียงจักจั่นไหมจักจั่นเนี่ยร้องแบบ เยอะมาก นะครับ ทีนี้งานบอกเลยนะว่าแรงมากเลยนะ โอ้โห เคยมาทำอะไรวะเนี่ยอันตรายมากเลยนะพี่พี่ เมื่อกี้ผมเหยียบขาผมพลิกเลย ใส่เข้าไป เหยียบ อันตรายนะครับพี่พี่ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผม เจอใครไม่รู้นะเดินขึ้นไป พี่พี่ มันเป็นโจร ที่เอามีดแทง พ่อน้องหญิงนะครับพี่พี่ อยู่นู่นนะ ไม่รู้ว่ามันไปไหนของมันนะครับตอนนี้ผมเจอละ เดี๋ยว ผมจะนั่งดูก่อนนะว่า มันเนี่ยมาทำอะไรนะครับ อยู่ด้านนู้นนะ ต้องดูนะว่ามันมีอาวุธหรือเปล่า นะครับเราจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่ได้นะครับ เราต้องดูสถานการณ์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองซุ่มดู นะครับตอนนี้มันเดินขึ้นไปตรงนี้แล้ว โอเคทุกคน นู่นนะครับทุกคน เจอไหม มันลงมาแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยมันเดินขึ้นไปนะครับพี่พี่ ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะครับที่เอามีดแทงพ่อน้องหญิงนะ แต่ว่าทรงนี้คล้ายๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผม ผมใช้ ไม้นี่แหละจะฟาดมัน ไปไหนแล้ววะ มันยังไม่เห็นผมนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปชาร์จด้านหลังมันเลยนะ
เฮ้ย ลูกมึง มึงใช่ไหม ที่ทำพ่อน้องหญิงอะ ฮะ ใช่มึงไหม มึงหยุด มึงอย่าขัดขืน ปล่อยไม้ลง มึงใช่ไหมที่ทำพ่อน้องหญิง ฮะ แล้วมึงทำเขาทำไม มึงหยุด หยุด หยุดจริงมา มึงมาเนี่ย
วันนี้ อ่า แรงมันเยอะมาก นะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปด้านบนนะ แต่ว่ามีดมันไม่รู้ว่าอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงได้จริงมึงออกมา โห มันผลักผมเนี่ยกระเด็นเลยนะครับ ผมเจอละ มันเนี่ยยังมาวนเวียนอยู่แถวนี้นะทุกคน โอ้ย เมื่อกี้ผมสู้กับมันเนี่ย สุดแรง นะครับผม มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่ได้จริงมึงออกมา ทุกคนแสดงว่ามันต้องอยู่บริเวณแถวนี้แน่นอน ไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยมีพวกหรือเปล่านะครับ โห มันผลักผมเนี่ยกระเด็นเลยนะ ผมเนี่ยพยายามเอาไม้เนี่ยตีหัวมันแบบ ให้มันยอมนะครับพี่พี่ โอ้ย มันขึ้นไปด้านบนแล้วนะทุกคน คนเดียวสู้มันไม่ได้นะครับ ก็ ผมก็ไม่มีเพื่อนมาก็เลยต้องมา ลุยเดี่ยวเลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับพี่ดาพี่ตั๊กเนี่ยก็ ทำงานนะ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ได้ดูกันนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยทำงานข้างนอก นะครับผมผมก็เลยต้องตัดสินใจมาคนเดียว ส่วนน้องมอสเนี่ยก็ไปโรงเรียนนะครับผม ไม่รู้ว่ามันมาทำไมนะเมื่อกี้ โห ผมนี่คือแบบ ปวด ปวดแขนเลยนะ ต้องดูนะว่า มันเนี่ยจะออกมาหรือเปล่า นะครับมันน่าจะโดนเจ็บหนักเลยนะเมื่อกี้เนี่ยผมเอาไม้ตีโดนเต็มๆเลยนะ ผมบอกเลยนะว่าไม่รอด นะครับ โหเมื่อกี้ผมสู้กับมันนี่คือแบบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันจะกลับมาอีกแล้ว พี่พี่ เจอไหมอุ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว เฮ้ย มึงมาทำอะไรที่นี่ ฮะ มึงหยุดมึงมาทำอะไรที่นี่ กูถามมึงตอบ มึงอะแทงพ่อน้องยิงจนเสียชีวิตเลยมึงรู้ไหม ฮะ มึงต้องการอะไรกูถาม มึงไม่ ไม่ตอบใช่ไหมฮะ มึงหยุด โหพี่ มันวิ่งไวมาก นะครับ เราจะไม่ตามมันไปนะ ผมกลัวว่าถ้าผมตามไปมันอาจจะมีพวกไว้อยู่ตรงนู้น นะครับ ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้อง ต้องมาต้องมีเพื่อนมา ผมมาคนเดียวน่าจะสู้กับมันไม่ได้หรอก มันเนี่ยตัวค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะผมถามมันเนี่ยมันไม่ยอมตอบอะไรผมเลย นะครับ ผมตีจนไม้หักเลยนะเมื่อกี้ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปดูว่าพี่พี่จินดาพี่ตั๊กเนี่ยว่างหรือเปล่าถ้าว่างนะผมจะให้มาเป็นเพื่อนกับผมนะครับ โอเคทุกคนไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับไป